ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 คนใหม่ครับรับส่งมอบงานพร้อมแนวทางการปฏิบัติงานให้กับข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ในสังกัดครับ นี่คือบรรยากาศที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 จัดพิธีรับส่งมอบงานระหว่างนายสุรินทร์รักษาแก้ว รักษาการผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 และนางรพีพรมีสะอาดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 สืบเนื่องจากคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับลงวันที่ 25 กันยายน 2563 เรื่องย้ายข้าราชการ โดยให้นางรพีพรมีสะอาดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4
ในการนี้ค่ะทางด้านคุณรพีพรมีสะอาดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 ท่านใหม่ท่านได้มอบแนวทางในการปฏิบัติงานให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดในการที่ท่านได้มารับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 เป็นตำแหน่งที่จะต้องดูแลทั้งด้านการประชาสัมพันธ์เป็นหลักทั้งในเรื่องของสื่อวิทยุกระจายเสียงสื่อวิทยุโทรทัศน์รวมถึงสื่อด้านอื่นๆโดยเฉพาะตอนนี้คุณเจตคะโซเชียลมีเดีย
ครับ
กำลังเป็นสื่อที่ได้รับมีอิทธิพลกับคนดูเป็นจำนวนมากค่ะทั้งนี้ด้วยนะคะในเรื่องของการบริหารและการดูแลบุคลากรในสังกัดซึ่งสำนักประชาสัมพันธ์เขต
ใช่
4 ค่ะเป็นหน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์ที่ครอบคลุมด้าน 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างและก็จังหวัดลพบุรีอีก1จังหวัดนะคะจะต้องมีความพร้อมในการที่จะร่วมมือกับพื้นที่ในการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลเป็นศูนย์กลางในการส่งต่อข่าวสารที่เป็นข่าวจริง 100% ให้กับประชาชนได้เข้าถึงได้ง่ายที่สุดค่ะอีกท่านยังบอกอีกว่าให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มศักยภาพเพื่อนำองค์กรไปสู่เป้าหมายสูงสุดนำสิ่งดีๆและข่าวสารที่ถูกต้องส่งตรงถึงประชาชนให้มากที่สุดค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับมีคณะผู้บริหารข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ ในพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นะครับในสังกัดเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงนะครับทั้งนี้ทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 เนี่ยก็ได้นำข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่สักการะศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับศาลตายายองค์พระพิฆเนศภายในสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 รวมถึงพระอินทร์เป่าสังสัญลักษณ์ประจำกรมประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติงานด้วยนะครับนั่นคือ
พวกเราเองนะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็มีส่วนหนึ่งเป็นทีมจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต
ค่ะ
3 เดินทางมาร่วมส่งท่านเขตด้วยนะฮะ
ค่ะ